สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อผมลงคลิปแรกจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับมาครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้ว เข้ามาใหม่ คันนี้เป็น CBR 300R นะครับสีแดง สวยจัดสวยจริงๆสวยมากเลยครับคันนี้คือเพิ่งเข้าใหม่เลยครับผมคันนี้คศ 2020 นะครับคันนี้ใหม่ สวย เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับผมเดิมๆทั้งคันคันนี้คือเดิมๆทั้งคัน เดิมๆทั้งคันครับผม ยางเก่านะครับยางนี้ยังเป็นยางเดิมๆจากโรงงานอยู่เลยครับยางเดิมๆจากโรงงานแต่ผมจะเปลี่ยนใหม่ทั้งสองเส้นให้นะครับคันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งสองเส้นให้สวยมากครับผม คือมีตำหนิอยู่ตรงนี้ครับมีตำหนิอยู่ตรงนี้ ตำหนิตรงนี้ ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องตำหนิเล็กน้อยๆทักมาเลยครับผม Honda CBR 300R ครับคันนี้เดี๋ยวผมพาดูนะครับผมรอบคัน จานเบรก พาเบรกเหลือๆจานเบรกเหลือ ใช้ได้ยาวๆเลยครับผมคันนี้สวยครับคันนี้สวย สวยจริงๆครับผมมาดูเครื่อง สวยมากครับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้นะครับผมทักเข้ามาสอบถามผมได้เลยครับจะสดจะผ่อนมาคุยกันได้ครับจะสดจะผ่อนมาคุยกันได้ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์ให้ครับ คันนี้มีไฟแนนซ์ให้ฟรีดาวน์คันนี้ฟรีดาวน์เลยครับผมถ้าจัดไฟแนนซ์คันนี้ฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์เลย คันนี้ได้ฟรีดาวน์เลย สวยมากครับผม เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะครับมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวออกคนเดียวได้เลยครับไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนค้ำเลยออกคนเดียวได้เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับ สวยๆเลยครับผมแท้งทองครับปีนี้เป็นแท้งทอง สวย ท่อเดิมๆยางเดิมๆครับทั้งสองเส้นแต่ผมจะเปลี่ยนใหม่ให้นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งสองเส้นให้เลยครับผมท่อก็เดิมๆอยู่ครับท่อเดิมๆมีตำหนิเลยครับ เล็กน้อย ดู จานเบรกหลัง ใสๆครับเหลือ ไม่มีตำหนิเลยสวยมากครับผม สวยข้างหลัง เดิมๆไฟเดิมๆสวยมาก ลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาดูที่ร้านยินดีเลยนะครับผมทักเข้ามาสอบถามผมได้เลยครับ ร้านอยู่สมุทรสาครนะครับมหาชัยพระราม2ครับผมทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับร้านไว้ในช็อป มีให้เลือกตัวนี้เยอะมากครับเยอะมากแต่คัน CBR 300R นี้มีคันเดียวครับคันเดียวเพิ่งเข้ามาเลยคันเดียวสวยๆคันเดียว สวยๆคันเดียวเลยครับคันนี้เดี๋ยวผมเปิดไมค์ให้ดูนะครับไมค์ไม่เยอะนะครับไมค์ไม่เยอะ ไมค์ไม่เยอะนะครับ กล้องไม่โฟกัส สวยๆครับ ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะกล้องไม่โฟกัส 33,000 33,000ครับผม สวยมากครับ อยากเข้ามาดูตัวจริง ยินดีเลยครับผมทักเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวผมส่งตำแหน่งให้ครับผมเข้ามาดูได้เลยครับ ตัวจริง จะสดจะผ่อนคุยกันครับ ตอนนี้มีเยอะมากครับผมรถอันนี้ข้างหลังครับข้างหน้าเต็ม ข้างหน้าเต็มจองไปแล้ว1 2 3คัน4คันพร้อมส่ง โอ้5-6คันเลยครับผมจอง สวยมาก จองด้วยส่งด้วย เอกสารลูกค้า ถ้าอยากออกนะครับผมทักเข้ามาได้เลยครับสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนและก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียว ไม่ต้องมีคนค้ำออกคนเดียวได้เลยครับกรุงเทพและปริมณฑลผมส่งฟรีจัดฟรี ถ้าคันนี้ฟรีดาวน์จัดฟรีส่งฟรีเลยครับผมบริการถึงหน้าบ้านรับประกันมีบริการเครื่องระบบไฟผมรับประกันด้วยนะครับผม รับประกัน2เดือนหรือ 1,000 กิโลถ้ามีปัญหาเข้ามาหาที่ร้านได้ตลอดครับ ไม่ต้องกลัว พร้อม service ทุกอย่าง ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ทักเข้ามาเลยครับผมทักเข้ามา ใครอยากได้ทักเข้ามาเลยสวยมากครับคันนี้ตำหนิตามที่ผมบอกครับมี ตรงท่อนิดหน่อย แล้วก็มีตรงนี้ครับรอย fairing ด้านขวาเล็กๆน้อยๆครับผมถ้าใครไม่ซีเรียสทักเข้ามาสอบถามเลยมีติด แทงด้วยสวยมากครับโอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ